สวัสดีครับวัยรุ่นในคลิปวิดีโอนี้จะพาไปรีวิวตัวขอพรทั้งหมดในเกม All Star นะครับ ปัจจุบันเกม All Star มีตัวที่สามารถขอพรได้นะครับ 5 ตัว ตอนนี้เนี่ยพี่ก็ขอมาแล้ว 4 ตัวนะครับผมนี่ก็ตามนี้เลยนะครับคิระเนาะแล้วก็โกฮังปะโจทาโร่แล้วก็โทนี่สตาร์นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปขอตัวที่ 5 กันนะครับ ตัวที่ 5 เนี่ยน่าจะเป็นเมนมะนะครับผมนี่เดี๋ยวเดินมาขอตรงนี้เลย ก็พี่เล่นมาถึงเวล 250 เนาะขอพรได้ครบทั้ง 5 ตัว แต่จริงๆก็รีไปหลายรอบแล้วแหละรีเวลอ่ะรีไปหลายรอบแล้วจริงๆเวลไม่400-500แล้วเหรอไม่รู้นะโดนรีนะครับมาเดี๋ยวเรามาขอพรตัวที่ 5 กันนะครับ ก็นี่นะครับ251เหลือ 199 นะพี่ 253 นะกดตรงนี้นะ พอวาร์ปมาตรงนี้เราก็มาเลยเลือกข้อที่ 3 นะครับ นี่คุยกับตัวนี้ คุยกับตัวนี้แล้วก็เลือก power นะครับ นี่ ปึ๊บมันก็จะเด้งตัวมาแล้วก็แบบยังไม่ทันได้เห็นเลยอ่ะแล้วมันก็ตัดพี่ออกไปแล้วอ่ะ โอเคครับวัยรุ่นหลังจากที่พี่กดขอพรครั้งที่ 3 เมื่อกี้แล้วก็ภาพมันตัดมายังไม่ทันได้เห็นตัวละครครับ ตัวที่เราได้มาก็คือตัวนี้เลยนี่ครับซารุโตะหรือว่าเมนมะนะครับผมตัวนี้นะก็ตัวละครเป็นธาตุ dark นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวเริ่มจากตัวแรกดีกว่านะเดี๋ยวเริ่มจากตัวแรกคีระดีกว่านะเดี๋ยวพูดจากตัวแรกดีกว่าอ่ะตัวแรกก็จะเป็นคีระนะครับเนี่ยคีระก็ตัวนี้เป็นธาตุ dark มี blessing ทุกตัวมันมี blessing หมดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยพี่ทำเวล175แล้ว แล้วก็ใส่ orb ด้วยนะครับพี่แนะนำให้ใส่ orb ด้วยนะมันจะเป็น damage 500%เนาะใส่ได้เฉพาะตัวคีระเท่านั้น ตัวนี้เหมาะกับการเอาไปลงไอเซนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวพวกกัส7ดาวอะไรพวกนี้ก็เอาตัวนี้ไปเล่นได้นะ damage เนี่ยอยู่ที่142ล้านนะแต่ว่า cooldown เนี่ย มันเป็นตัวที่ต้องกด skill เท่านั้นนะมันไม่โจมตีธรรมดานะ cooldown 500 วิหลายๆคนน่าจะรู้กันเนาะตัวนี้นี่ Attack ขึ้นไหล boost 15%นะเดี๋ยวกด Blessing ให้ดูนะครับ Blessing ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะเนี่ยก็จะเป็นไอตัวเหมือนเป็นคีระอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังเราตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะคีระ โอเค ต่อไปตัวที่2นะครับ ตัวที่2ก็น่าจะเป็นโกฮังหรือว่าซูเปอร์ก็อดนะครับตัวนี้ก็เวล175เหมือนกันเป็นธาตุไฟนะครับตัวนี้ก็ตัวพื้นเหมือนกันนะตัวพื้นราคา500ตัวนี้ก็น่าจะเอาไปเล่นได้หมดนะพี่ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันใน training mode แล้วกันเนาะตัวนี้นี่7วิโจมตี1ครั้ง damage อยู่ที่ 8,560 นะระยะ 50 มี5 category attack ขึ้นไหล 15% เหมือนกัน เดี๋ยวพี่ใส่ blessing ให้ดูนะครับอ่ะ equip blessing ให้ดู ก็ใส่ blessing แล้วจะเป็นไฟแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นไฟแบบเนี้ย ประมาณนี้เป็นไฟแบบนี้รอบตัวแหลมๆเป็นเนี่ยเหมือนทรงดอกบัวนะอะไรเงี้ย โอเคต่อไปนะครับตัวที่3นะครับขอพรครั้งที่3เราก็จะได้เป็นโจทาโร่นะครับตัวนี้เอาไว้หยุดเวลาดีมากนะตัวนี้เป็นธาตุ holy นะเวล175เหมือนกันนะครับมี skill 2 skill นะมี skill ที่หยุดเวลาแบบ6วิกับอีกอันนึงจะหยุดเวลาประมาณ30วินะครับหยุดเวลาใหญ่เขาจะเรียกหยุดเวลาใหญ่ สังเกต damage เท่ากันกับตัวโกฮังเมื่อกี้เลยปะ8,560 7วิโจมตี1ครั้งระยะ50ตัวนี้มี skill มี blessing นะครับเดี๋ยวพี่ใส่ blessing ให้ดูนะครับผมตัวนี้ Blessing เป็นแบบนี้นะครับ นี่ Blessing จะเป็นแบบนี้ เท่อยู่เหมือนกันนะตัวเนี้ย มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ต่อไปนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ขอพรครั้งที่ 4 เราเป็นโทนี่สตาร์กตัวนี้พี่ก็เคยทำรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เวล175เหมือนกัน มี blessing มี skill นะครับ skill มันคือแบบเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีอ่ะ ตัวดู damage เด damage 1,470,000แต่ว่าโจมตี 0.5 นะ เร็วมากๆ เร็ว แต่ว่ามันเปลี่ยนรูปแบบได้อีกนะ ตัวนี้มี 4 category เนาะ ถ้าเอาขึ้นไหล Attack Boost 15%นะครับ ดูค่า cost ดิ ดูค่า cost 10 11 ล้านนะครับ แล้วก็ตัวคีระนี่ 5 ล้านเนาะ ค่า cost แบบนี้นี่เอาไปเล่นอะไรได้อะก็ไปเล่นอิน แล้วก็ ไอ้นี่ได้ไหม อะไรนะ ไอเซนได้ไหม อาจจะได้นะ ตัวนี้เป็นธาตุน้ำเนาะ โอเค เดี๋ยวใส่ blessing ให้ดูนะครับ ตัวนี้ blessing สวยนะ ส่วนตัวพี่ว่าสวย blessing เป็นประมาณนี้ครับ ตอนแรกอ่ะ อัปเดตครั้งที่แล้วมันไม่มีนะ เฮ้ย หรือว่ามีแล้ววะ มีแล้วมั้งแต่มันไม่สวยแบบเนี้ย อันนี้มันทำมาใหม่นะ สวยขึ้น สวยขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ถือว่าสวยอยู่ ตัวนี้เป็นตัวขอพรที่ 4 นะ ต่อไปตัวขอพรที่ 5 ที่เราเพิ่งไปขอกันมาเมื่อกี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเมนมานะครับ นี่เมนมานะครับ ตัวนี้ตัวละครตัวนี้เป็นธาตุ dark นะ มี blessing มี blessing ทุกตัวเลยนะสรุป ตัวนี้น่าจะดีนะพี่ว่า 3 วิโจมตี 1 ครั้ง damage 6,210 มี 4 category attack ขึ้นไหล 15%ค่าวาง 650 ตัวละครพื้น เดี๋ยวพี่ขอใส่ blessing ให้ดูหน่อยละกัน พี่ก็ไม่เคยเห็นด้วยนะตัวเนี้ย นี่พอใส่ blessing แล้วเป็นแบบนี้เอ้ยเท่อยู่นะ เท่อยู่นะ อ๋อแต่ว่ามันใส่หน้ากากอะดิ ชอบไอ้ที่แบบสีดำๆเนี่ย แต่ว่าไม่ชอบที่มันใส่หน้ากาก <laughs> มันไม่เห็นหน้าเราอะมันไม่ฮาเลย โอเค เดี๋ยวทั้งหมดนี้เลยนะครับ 5 ตัวเนี้ย เดี๋ยวพี่จะพาไปเล่นกันใน Training Mode นะ เดี๋ยวพาไปรีวิวกันทีละตัวเลยนะ เผื่อใครอยากจะดูนะครับ ก็เดี๋ยวตัดกันไปเจอใน Training Mode เลยนะวัยรุ่นนะ โอเควัยรุ่นตอนนี้เราก็อยู่กันใน Training Mode แล้วนะครับ พี่ก็ได้ทำการ spawn monster ออกมา 1 ตัวเลือดอยู่ที่ 6 ล้านเนาะก็เดี๋ยวพี่จะวางไอจังก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะ buff นะครับเดี๋ยววางไอจังแล้วก็เดี๋ยว buff กันก่อน buff ถึงขั้น 17 นะครับ อัปเกรด 17 แล้วก็จะวางคิระนะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่าคิระมันไม่ใช้ damage โจมตีธรรมดานะครับ เมื่อเราวางแล้วเนี่ย damage อยู่ที่ 164 ล้านเนาะตัวนี้เวล 175 นะครับ ก็อัพขั้นได้ขั้นเดียวนะครับ ใช้เงิน 7 ล้านนะ ตัวนี้เอาไปเล่นได้ น่าจะเล่นไอเซนได้อย่างเดียวที่เหมาะกับการเล่นนะ น่าจะเป็นการเล่นไอเซนนะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้ เมื่อเราอัพขั้น 7 ล้านไปเมื่อกี้ใช่ป่ะ damage เราจะกลายเป็น 492 ล้าน เราก็จะ buff 250%นะครับเมื่อ buff แล้ว damage เราจะเป็น 1,720 ล้าน เมื่อเรากดใช้ skill นะครับ มอนตัวนี้มันต้องหายไปแน่นอนนะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 500 วินะ กดไปเลย มันก็จะตัดเข้า cutscene นิดนึง แล้วก็ไม่รู้ทำอะไรนะ ระเบิดเป็นการเขียนชื่อลงในสมุดแล้วก็ตายซะ ประมาณนี้ cooldown โคตรนานแล้วก็ไม่สามารถขายได้นะครับ ตัวนี้ก็วางได้แค่ตัวเดียวด้วย ใช้ได้กับมอนที่อยู่ในวงเท่านั้นเนาะ โอเคครับ ต่อไปตัวที่เราจะรีวิวตัวที่2นะ ตัวขอพรตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยโกฮังใช่ไหมตัวนี้นะครับ ก็ damage ตอนนี้อยู่ที่ 8,560 นะครับ cooldown อยู่เนี่ยไม่ใช่ 7 วินะ7 วิ 7 วิโจมตี 1 ครั้งแอนิเมชันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีเสียงด้วยนะ มีเสียงด้วย อัพขั้นที่1 damage จะเป็น 40,000 นะครับ ใช้เงิน 10,000 นะครับ ขั้นที่2เนี่ย damage จะเป็น 222,000 นะครับ ระยะเพิ่มเป็น 80แอนิเมชันชื่อว่า Nova Flame นะครับ ใช้เงิน 15,000 นะครับ ดูแอนิเมชันนี้กันครับ รูปแบบเปลี่ยนเป็นโคนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เมื่อกี้มันเป็น Full AOE ป่ะ เมื่อเราวางแล้วมันเป็น Full AOE นะ เนี่ยสองขั้นนี้เป็น Full AOE นะครับ ขั้นอัปเกรด1กับอัปเกรด2เป็น Full AOE เนาะ ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวขายตัวนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยขั้นที่3 damage เราจะเป็น 458,000 ใช้เงิน 20,000 ในขั้นนี้นะครับ ตีแอร์ด้วยนะครับ รูปแบบยังเป็นโคนเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยมันตีแอร์ตั้งแต่ขั้นไหนอะลืมอีกแล้ว อ๋อเมื่อวางแล้วก็ตีแอร์เลยนะครับ ตัวนี้ตีทั้งแอร์ตีทั้ง ground โคตรดีเลยวะตีแอร์เลยนะวางแล้วตีแอร์เป็นธาตุไฟ ก็ต่อไปขั้นที่4 damage กระโดดเป็น2,400,000ระยะเพิ่มเป็น100นะแอนิเมชันชื่อว่า Atomic Blast นะครับ ใช้เงิน 1.5 ล้านนะครับ ขั้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นขั้นที่เอาไว้เล่นพวกInfinite นะครับ อะไรประมาณนี้น่าจะเล่น raid ไม่แนะนำเท่าไหร่เนาะ อัพไปเลย รูปแบบเปลี่ยนเป็น Circle นะครับเป็น Circle ตัวนี้น่าจะตายอยู่นะเลือด6ล้าน นี้ตอนนี้เนี่ย damage ของเราอยู่ที่2,400,000เนาะ แล้วก็เราจะ buff 250% กันนะครับ เมื่อเรา buff แล้วเนี่ย damage เราจะกลายเป็น8,420,000นะ7วิโจมตี1ครั้งนะครับ ตีทีเดียวน่าจะตายตัวเลือด6ล้านเนี่ยทีเดียวตายนะครับ เหมือนใช้พันปักษาเลยว่ะ <laughs> พันปักษา <laughs> ตัวละครตัวนี้วางได้8ตัวนะครับพี่พูดไปแล้วนะตัวละครตัวนี้พี่เพิ่งจะพูดนี่หว่าทุยตัวนี้มันวางได้8ตัวนะครับคีรามันวางได้ตัวเดียว อันนี้พี่ทดสอบไปแล้วแหละมันวางได้8ตัวนะ โอเคต่อไปมารีวิวตัวขอพร ตัวที่3นะครับโจทาโร่นะครับ ตัวนี้เอาไว้เล่นหยุดเวลากันซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ขออนุญาตขายตัวโกฮังก่อนนะครับ ตัวนี้มันขายไม่ได้นะครับ อ่ะ spawn มอนออกมาหนึ่งตัวแล้วมาดูแอนิเมชันกันนะครับ รูปแบบการโจมตีเนี่ยเป็น circle นะนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นปล่อยมันปล่อยตัวอะไรออกมาต่อยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะ อ่ะประมาณนี้ไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงเอฟเฟกอะไรนะตัวนี้ อัพขั้นแรกเนี่ยใช้เงิน 2,500 damage เป็น 14,700 นะครับ ขั้นที่2เนี่ย damage จะเป็น 24,600 ใช้เงิน 2,500 เหมือนกันนะครับ ขั้นที่3 damage จะเป็น 36,900 ระยะเพิ่มเป็น 80 มีHeavenly Guidance เหรอครับ ใช้เงิน 5,000 ในขั้นนี้นะครับ ดูแอนิเมชันใหม่กันนะ Heavenly นะครับนี่ประมาณนี้ แต่ว่าไม่มีเสียงนะ ไม่มีเสียงนะ ให้ดูอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ต่อไปนะครับ อัพขั้นที่ 4 เนี่ย damage เราจะเป็น 54,000 เออ 54,000แหมจะลากเสียงทำไมนะ ระยะเพิ่มเป็น 95 นะครับ แล้วก็มีเขียนว่า time stop คือว่าในขั้นนี้จะหยุดเวลาได้นะครับ ใช้เงิน 12,000 นะครับ อ่ะถ้าเรากดมันก็จะหยุดเวลาประมาณ 6 6.5 วินะครับ cooldown อยู่ที่ประมาณ 30 วิเนี่ย มันก็จะหยุดเวลาแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น local นะ คือแบบว่าขายแล้วกดได้นะ น่าจะขายแล้วกดได้นะ หรือว่าใครมีข้อมูลก็แจ้งกันก็ได้นะว่าขายแล้วกดได้ไหมนะ เอาทดสอบเลยก็ได้แต่ว่ามัน 30 วิเองนะเนี่ยมันประมาณ 30 วิ อ่ะพี่จะวางตัวที่ 2 แล้วหยุดเวลาต่อดิ ปกติเราจะเอาไปเล่นในนี่กันใช่ปะไปเล่นไอเซนกันตรงเนี้ย แล้วก็กดตัวนี้ เอ้ยเป็น global แน่เลยว่ะ เป็น global นะ เนี่ยมันกดไม่ได้อ่ะ อ่ะกดได้แล้ว แล้วกดต่อได้ไหม เนี่ยมันกดต่อไม่ได้ มันมี 2 ตัวแต่มันกดได้ทีละตัว มันน่าจะเป็น global cooldown นะ แสดงว่าขายแล้ววางน่าจะไม่ได้นะ เออ น่าจะเป็น global นะครับ ขายแล้ววางไม่ได้นะ ขออภัยสำหรับข้อมูลที่พูดไปนะ ขายเนี่ยพอพี่กดมันก็ยังติด cooldown อยู่เลยอะ cooldown ประมาณ 30 วินะครับ โอเคมา ต่อไปช่างมันนะครับ ขั้นต่อไปของเรานะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเล่นตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ อ่ะ มันอยู่ใกล้มอนด้วย ขั้นต่อไป damage จะเป็น 1,220,000 ระยะเป็น 100 นะแอนิเมชันชื่อว่า Ultimate Time Stop นะครับ ในขั้นนี้จะเป็นเขาเรียกกันว่าหยุดเวลาใหญ่นะ หยุดเวลาประมาณ30 วินะครับ เนี่ยเรากดปุ๊บ มันจะหยุดเวลาประมาณ 30 วิเลย เอ้าทำไมไม่ได้ ต้องหยุดเวลาสีทองอันนี้นะ โทษทีนี่ต้องกด skill นี้ กดอันนี้ปุ๊บ หยุดทั้ง map นะตัวเนี้ยหยุดทั้ง map แต่ไอ้เมื่อกี้ time stop อ่ะหยุดในวงนะครับ ตัวนี้หยุดทั้ง map ประมาณ30 วินะครับ ส่วน cooldown เนี่ยรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ 500 เลยเหรอ 500 วินะ cooldown ประมาณ 500 วินาที cooldown ถือว่าจัดว่านานนะ อยู่เวลาก็แบบเนี่ยประมาณนี้เลยแอนิเมชันก็เป็นประมาณนี้ cutscene ประมาณนี้นะครับ ห่วงกาลเวลา 30 วิ ตัวละครโจทาโร่นี่ก็น่าจะเป็นตัวที่วางได้ 8 ตัวนะครับ เดี๋ยวขอทดสอบวางเพิ่มนะ ถ้าวางได้ 5-6 ตัวเนี่ยแปลว่ามันวางได้ 8 ตัวอยู่แล้วแหละ โอเค ทีนี้เนี่ยเรายังไม่ทันได้ buff กันใช่ไหม เดี๋ยวเราลองมา buff กันนะครับ ตัวนี้อัพเต็มแล้ว damage 1,200,000ถ้าเรา buff ล่ะ ถ้าเรา buff แล้วจะเป็น 4,280,000นะ7วิโจมตี 1 ครั้งนะครับ ระยะ 100 เท่าเดิมนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ย ก็เอาไปเล่นได้หลายอย่างนะมันน่าจะเล่นได้หมดอะในราคา 500,000 จริงๆ จะเอาไปเล่น raid ก็ได้แต่ไม่ค่อยเหมาะ เล่น raid ไม่ค่อยเหมาะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะ สามารถเอาไปหยุดเวลาใหญ่ใน raid ได้ แต่ว่าก็น่าจะไม่ค่อยนิยมกันใช้หยุดเวลาเล็กก็พอนะใช้ time stop อะหยุดเวลาสีขาวอะอีกอันนึงเขาจะเรียกว่าหยุดเวลาสีทองเนาะ โอเคมา ต่อไปนะครับ เราจะรีวิวตัวเมนมาก่อนนะครับ เดี๋ยวโทนี่เราจะรีวิวที่หลังนะ เพราะว่าโทนี่มันขายไม่ได้ไง โทนี่มันวางแล้วมันขายไม่ได้นะครับ เราจะมารีวิวเมนมากันก่อนนะ ตัวนี้พี่ก็เพิ่งเคยเอามาเล่นเลยนะครับ อ่ะ เมื่อวางลงไปนะครับ ค่าวาง 650 แอนิเมชันเป็นประมาณนี้เลย มีเสียงด้วย รูปแบบการโจมตีเนี่ยก็จะเป็นโคนที่กว้างๆเนาะแบบนี้ เป็นแบบนี้แอนิเมชันเป็นแบบนี้ครับ 3 วิโจมตีอยู่ที่ 6,200 นะครับ ถือว่าเร็วเนาะ อัพขั้นที่ 1 เนี่ย damage เป็น 23,000 ใช้เงิน 2,300 นะครับ ขั้นที่ 2 เนี่ย damage จะเป็น 113,000 cooldown เพิ่มเป็น 5 วิ ระยะเพิ่มเป็น 70แอนิเมชันชื่อว่า Beat Bomber นะครับ ใช้เงิน 3,500 ในขั้นนี้ จะตายไหมเนี่ย ต่อไปนะครับ ขั้นที่ 3 เนี่ย damage เราจะเป็น 271,000 ใช้เงิน 15,000 นะครับ มาดูแอนิเมชันนี้ครับ นี่ Bomber นะ Bomber เป็นแบบนี้นะแอนิเมชันเป็นประมาณนี้เนาะ5วิถือว่าเร็วอยู่นะ ต่อไปอัพขั้นนี้เลยนะครับ 15,000 ปึบ 200,000 นะครับ เอ้ย ตัวนี้ไฮบริดด้วยวะ ตัวนี้เป็นไฮบริดด้วยนะครับ โอเค ขั้นที่ 4 damage จะเป็น 764,000 เป็นไฮบริดก็คือตีแอร์นะครับ ในขั้นนี้เนี่ยใช้เงิน 24,500 นะครับ ตีไม่ถึงแล้วว่ะ ตีไม่ถึงแล้ว พี่ขอฆ่ามันก่อนนะ พี่ขอเอาวางฆ่ามันก่อนแล้วกัน มันหลุด จะได้ไม่หลุด แล้วก็เดี๋ยว spawn มาเพิ่ม โอเค spawn มาเพิ่มแล้ว อ่ะ ค่าเล่น raid เล่น story นะครับ เล่นได้แค่นี้นะครับเล่น raid เล่น story damage อยู่ที่ 764,000 ยังไม่ได้ buff นะครับ ถ้า buff ก็น่าจะมี 2 ล้านแหละ ทีนี้เรามาอัพขั้นสุดท้ายเลยนะครับ ขั้นสุดท้ายเนี่ยใช้เงิน1.8 ล้านนะครับ damage เนี่ยจะเป็น 3,440,000 cooldown เพิ่มเป็น 8 วิระยะเพิ่มเป็น 105 นะครับแอนิเมชันชื่อว่า Rasen Ultimate นะครับ Rasen Ultimate นะครับ อัพไปเลย ในขั้นนี้ก็จะเป็น Circle นะครับ damage 3 ล้านก็น่าจะตายอยู่แล้วแหละ โอ้ตัวนี้มันเป็นมาจากเรื่องนารูโตะแน่เลย คาถานารูโตะเมื่อกี้เนี่ยใช่เลยนะเรื่องเนี้ย มันภาคไหนวะเนี่ยพี่เหมือนไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย ถ้าเราลอง buff กันดูแล้วกันนะถ้าเรา buff กันดู ถ้าเรา buff แล้วนะครับ damage 12 ล้านนะครับ8วิโจมตี1ครั้งระยะ105เท่าเดิมเนาะ buff 12 ล้านตัวละครนี้ก็น่าจะวางได้8ตัวอยู่แล้วแหละตัวเนี้ย ทดลองวางดูถ้าวางได้5ตัวก็โอเคละถ้า5ตัวแปลว่าถึง8ตัวแน่นอนนะ ประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าเมนมะนี่ให้ดูอีกทีหนึ่ง บึม โอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตขายนะครับ ทีนี้เราจะมารีวิวโทนี่สตาร์คนะโทนี่สตาร์คจริงๆพี่เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ อ่ะโทนี่สตาร์คเมื่อวางนะครับนี่อ่ะ spawn monster ออกมาก่อน เมื่อวางแล้วเนี่ย damage อยู่ที่ 1,470,000 แต่ว่าโจมตีดูนะครับครึ่งวินะครับ 0.5 วินะครับ แล้วก็มีอัพขั้นให้ด้วยนะอัพขั้นแล้วเป็น <laughs> ฟรีอัพเกรดอะไรเนี่ยอัพขั้นตัวนี้ได้นะครับ1นะครับอัพขั้นไปนะครับอ่ะพออัพขั้นไปเต็มแล้วใช่ไหมก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันจะสามารถเปลี่ยน pattern ตรงนี้ได้เว้ย ให้ดูอันนี้ก่อนอ่ะ อันนี้มันยิงเร็วใช่ป่ะ 0.5 แต่ดูค่าวางด้วยนะครับค่าวาง 11 ล้านนะ คือ1วิก็ประมาณ14ล้านป่ะ14ล้าน7แสนป่ะ1 damage 1วิอ่ะ โอเคทีนี้เนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีได้ครับ ดูนะครับถ้าเรากดตรงนี้1ครั้ง มันจะเปลี่ยนเป็น 17.7 แล้วเห็นปะ cooldown มันก็จะเป็น6วิแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น60มาเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่ะเป็นโคนนะแอนิเมชันเป็นประมาณนี้ตัวนี้จริงๆพี่ก็ทำรีวิวไปแล้วนะ6วิโจมตี1ครั้ง อ่ะทีนี้เรากดอีกทีนึงนะครับมันก็จะเปลี่ยนอีกเป็นอีก pattern หนึ่งนะครับอ่ะกดอีกทีนึง อ่ะสังเกตว่าจะเป็น35ล้านนะครับ รูปแบบเป็นโคนนะอันนี้นะเห็นปะ แต่ว่า35ล้านก็จริงแต่ว่ามันก็นานนะ cooldown ก็12วิทีนี้เราเอาไอจัง buff กันดูนะครับเมื่อไอจัง buff แล้วเนี่ย เห็นปะ damage อยู่ที่123ล้านนะก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าไม่ค่อยนิยมเอาไปเล่นนะไม่ค่อยเห็นคนเอาไปเล่นนะ เพราะมันไม่มีติดสถานะแล้วมันก็แพงด้วยอ่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนตอนนี้ได้ไหมเราเปลี่ยนกลับ buff จะยังอยู่ไหม คิดว่า อ่ะ เฮ้ยมีสถานะที่4เหรอไม่ใช่มันมีแค่นี้แหละหมดแล้ว อ่ะอันนี้หมดแล้ว123พอเรากด มันต้องกลับไปไอ้ 0.5 สิ อ๋อมันไม่กลับนะครับเพราะว่ามันติด buff ว่ะ มันติด buff นะครับมันติด buff มันเลยกลับไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัวขอพรทั้ง5ตัวนะครับจริงๆตัวนี้ก็ทำคลิปแยกไว้แล้วไปหาดูได้แล้วกันเนาะ ถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นการทำคลิปอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ